ปีกว่าปีแล้วอยู่ตรงนี้เลย
แล้ว เลย
อืม
เอ้ว่าอยู่ที่บ้านตัวเองเนาะ
อยู่ที่ปากซันแขวงบริคำไส
อืมอ๋อปากซันนี่แขวงบริคำไซ
ใช่
ก็หน้าอำเภอบึงกาฬ
อืมอันนี้คือหน้าอำเภอบึงกาฬอ๋อ
แม่น
กล้วยล้างเรียบร้อยแล้วนะแม่ค้า
ล้างแล้ว
เออล้างแล้ว
แม่น
เอาเอาสอง
น้ำแข็งมาส่ง อ่ะช่วยช่วยช่วยแม่ค้าหน่อยเลยลูกเออเก่งมากลูก
โอ้ได้สองลูกเลย
มันจะแซ่บตรงกล้วยเลยแซ่บตรงเครื่อง
แซ่บทั้งเบิดคือผสมกันแล้วก็แซ่บเบิดเลยมีมะขามเปียกพร้อม
แต่งทำเบิดเลย อืม โอ
เออ้ใส่บักนาวด้วย
สุดยอด
ใส่มะนาวด้วย
บักนาว
อืมอืมค่อยมามักส้มๆเด้อ
ซอยใส่เลยแล้วก็มะขามเปียกแม่น
แล้วก็มะยมด้วยไม่ใช่เหรอ
บ่
ก็ใส่มะยม
ยมไม่
มันมันมันมีหน้าเด้อแถวนี้
เพราะว่าสูตรสูตรไผ่สูตรลาว
อ่าอันนี้สูตรลาวเนาะ
แม่
อันนี้อันนี้ครกเท่าไหร่เนี่ยตำบักกล้วยเนี่ย
ยี่สิบบาทเก้าพัน
ยี่สิบ สามพันโอ้
แม่ค้ารวยได้ใส่คำเต็มเลยเนี่ย
แล้ว แล้วแล้วมีมีมีตำมะละกอตำบักหุ่งอยู่เนาะ
ตำมะฮุ่งตำทุกประเภทเลยตำอย่างก็มีเบิด
เออทุกประเภทเลยเออเดี๋ยว
ทะเลตำจะปิ้ง
อันนั้นใส่อะไร
ปิ้งเนื้อเนื้องัวปิ้งฮอทดอกลูกซีนแล้วก็มีไข่
บักขาม
อ๋ออุ้ยมะขามอุ้ยหอมมากเลย
ลูก
ขามเปียก
โอ้แซ่บแท้ๆงานนี้
ปลาแดกตอนซะด้วย
นี่
ปลาแดกตอนนี้
นี่ไง นี่ไง
นี่
ปลาแดกของ
รับประกันขี้ไม่แตกแจกทีวีสี
อืม
ปลาแดกของแท้เลยนี่
<laughs> อืม
ปลาแดกทำกับมือเลยนะ
ทำกับมือเลยใช้ปลาแม่น้ำโขงว่ายทวน
อืม
ปลาน้ำโขงเลยนะ
น้ำมา อืม
อืม
ปลาสด
อุ้ยน่ากินมากพี่น้อง
ๆยังไม่ได้ใส่ส้มยังไม่ได้ใส่มะนาว
อืม นี่เดี๋ยวก็จะใส่มะนาวก็จะใส่ใช่
ใส่ทั้งเปลือกเลย
พอเปลือกพอเปลือกพอแล้ว
เพราะเพราะ อืม
เปรี้ยวๆเดี๋ยว
เพราะมันเปรี้ยวมะขามแล้วเนาะ
อ่าทีนี้ก็ชิมเลย
ชิม พี่
ชิมเลย
พี่โจพี่โจชิมเร็ว
บัว
เอาละตัวเล็กตัวเล็กชิมให้หน่อยลูก
ถ้าไม่ชิมตักเลยไม่ชิม
ตักเลยตักเลย
ตักเลยตักเลยตักเลย
ไม่ได้อร่อย
ตักเลยตักเลย
เสียเวลาทำแม่ค้าทำงานทำ
เสียเวลา
ทำมาหากิน
ใช่ใช่ใช่
บ่แมน
แล้วเอาเอาตำเอาเอาตำลาวนำเด้ออันนี้มะละกอสับแล้วยัง
ตำมะละกอนะ
มะละกอสับแล้วบ่
ตักเบ็ดเดียว
เอาแต่เบอร์เดียวเอาเอา
ไม่มีไม่มีปูน้อย
กินอันนี้ถ้า
เอาเอา
เพราะว่าแม่ค้าอัน
นี่
นี่
สาวพันกีบครับอันนี้โอ้โห
หน้าตา หน้าตาจะเป็นอย่างนี้
โอ้โหแซ่บแซ่บแท้แซ่บแท้
ของแท้เด้อของลาวแท้
อืมไอตัวเล็กเสิร์ฟเสิร์ฟโต๊ะลูกไปเสิร์ฟโต๊ะ
ของแท้เด้อเนี่ยอ้าวอร่อย
นี่โอ้โหนี่เสร็จแล้วทุกคน ตำกล้วยตำกล้วย ตำกล้วยน้ำโขงนะ นี่ติดแม่น้ำโขงเลย
อุ้ยภาพสวย
ลงลงให้ดีเด้อ
แม่ลงให้อยู่
โฆษณาให้ดีเด้อ
เออโฆษณาให้ด้วย
แม่ค้าปากซัน
แม่ค้าปากซันให้กินฟรีวันนี้
เออ อันนี้เฮ็ดหยังต่อ
สปอนเซอร์
จะตำหมักแล้วก็
เอามามะละกอเอาเอาแบบตำปักซันเลยเด้อเขามีตำหลวงพระบางตำเวียงจันทร์เราต้องมีตำปักซันนะ
เออ
ตำปากซัน
เนี่ยวันหลังจะไป search หาตำปัก